สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ มื้อนี้ก็มาพบกับช่อง Saosurin papearn ในต่างแดน วันนี้เราจะมาเพลิดเพลินกับการเล่าเรื่องนะคะ ส่วนตัวจะเป็นคนที่นะคะ เล่าเรื่องส่วนตัวของเจ้าของเนี่ยแหละค่ะนะคะ พอเราเริ่มเล่าเรื่องมันก็จะมีคอมเมนต์ มีคำถามนู่นนี่นั่นนะคะ วันนี้ปุ้ยก็จะมาตอบคำถามนะคะ วันนี้ปุ้ยจะหยิบยกนะคะคำถามนะคะ คำถามหรือเปล่า <laughs> ไม่รู้ แต่ที่รู้ๆคือเราอยากเล่า เราจะได้มีเรื่องนู่นนี่นั่นนะคะ มาเล่าสู่กันฟัง ความคิดความอ่านของแต่ละคนย่อมไม่เหมือนกัน การใช้ชีวิตย่อมไม่เหมือนกันค่ะนะคะ โดยส่วนตัวแล้วนะคะ เรื่องที่จะเล่านี้ก็คือประเด็นที่ปุ้ยเปิดเลยนะคะ น่าจะเกือบ10 ปีที่ปุ้ยไม่ได้กลับเมืองไทยนะคะ เพราะไม่มีเงินหรือเปล่านะคะ ปัญหาส่วนใหญ่คือเรื่องเงินหรือเปล่านะคะ อันนี้ปุ้ยจะเล่าให้ฟัง ถ้าใครที่ติดตามปุ้ยนะคะ มาตั้งแต่นานแล้วก็น่าจะรู้ดีอยู่แล้วนะคะ ว่าปุ้ยนั้นนะคะ บ่มีเงินดอก <laughs> แต่ว่าหาเงินเก่งนะคะ เพราะว่าเรามีภาระนะคะ มีภาระหน้าที่ที่จะต้องจ่ายในหลายๆค่า เพราะเราก็เหมือนเสาหลักในครอบครัว ไม่ใช่เฉพาะแค่ตอนเรามีสามีต่างชาตินะคะ เราดิ้นรนนะคะ มาตั้งแต่เราเรียนจบแล้วก็สามารถทำงานหาเงินได้นะคะ เราส่งเสียคนในครอบครัวมาโดยตลอด ส่งเสียน้องเรียนนะคะ ยันเขามีลูกมีผัวนะคะ เราก็ยังไม่เคยได้หยุดส่งเลยนะคะ แล้วก็ไม่ได้เกี่ยวกับการมีสามีต่างชาติ เพราะเรานั้นสู้ชีวิตมาตั้งแต่เด็ก สิว่าชีวิตนี่ลำเค็ญก็ว่าได้ค่ะ เพราะว่าแต่ละครอบครัวนะคะ ต้นทุนมันบ่คือกัน และที่สำคัญ นิสัยใจคอ <laughs> การวางแผนชีวิตโน่นนี่นั่น มันบ่คือกัน บางครอบครัวจะโชคดีที่พ่อแม่คอยซัพพอร์ต เลี้ยงดูอย่างดี แต่ถ้าใครเกิดมาในครอบครัวแบบดิฉัน <laughs> ที่ยามนอนเนี่ย แต่ละคืนจักสินอนบ้านใดนะคะ ต้องพากันระเห็จระเหินนะคะ นอนบ้านนั้นบ้านนี้นะคะ วิ่งกันอุตลุด ต้องจับแขนน้องวิ่งอะไรอย่างเงี้ย ชีวิตเราสู้ค่ะ แต่การที่เรามาอยู่ต่างประเทศนะคะ เราโชคดี ปุ้ยเคยบอกแล้วว่าปุ้ยโชคดีอยู่อย่างเดียวค่ะ ในชีวิตปุ้ย คือปุ้ยได้สามีที่ดีนะคะ คอยซัพพอร์ต แล้วปุ้ยก็สิบ่มา <laughs> นั่งรีวิวนะคะ <laughs> เอาเงินมาโชว์นู่นนี่นั่นนะคะ หรือจะมาพูดเรื่องนะคะ เงินเดือนรายได้นู่นนี่นั่น ก็คือปุ้ยไม่ใช่สายนี้อยู่แล้วนะคะ มันก็มีคนที่เขาอยู่ในสายนี้นะคะ ใครชอบดูแบบนั้นก็ดูค่ะ โดยส่วนตัวแล้วคือแบบ การใช้ชีวิตของปุ้ยที่นี่คือปุ้ยใช้ชีวิตแบบเรียบง่าย ปุ้ยชอบอยู่สวน นั่นคือการรีแลกซ์ การผ่อนคลายเวลาว่างนะคะ เวลาที่เครียดๆ ปวดหัวกับคนทางบ้านที่ไทยแลนด์อะไรอย่างเงี้ย เวลาเราเข้าสวนมันรู้สึกแบบว่า สูดบรรยากาศสดชื่น เติมพลังนะคะ ให้ตัวเอง อุ้ย มันเข้าเนื้อเรื่องบ่นี่ <laughs> อย่างนี้แหละค่ะ เรื่องเล่าก็คือมันก็จะไปแบบเรื่อยๆ นะคะ ตั้งหัวข้ออีกนึงก็ ว่ายามเว้าเนี่ยมันก็จะเตลิดไปไง แต่ว่ามันก็เพลินแม่นบ่ล่ะค่ะพี่น้อง ปุ้ยนั่นบ่มีเงินนะคะ แต่ว่าสามีน่ะ เขามีอยู่แล้วค่ะพี่น้อง แล้วเขาก็บ่แม่นคนขี้เหนียวนะคะ โดยปกตินั่น ตั้งแต่สมัยแต่งงานกันครั้งแรกนะ ได้กลับทุกปีนะคะ ถามว่าสมัยก่อนคือได้กลับทุกปี สมัยก่อนนั่นผัวเป็นลูกน้องเขานะคะ <laughs> แต่ละปีนั่นฝรั่งเขาก็มีวันหยุดฮอลิเดย์อยู่แล้ว ปีหนึ่งคือปีละเทื่อหรือสองเทื่อ สมัยก่อนนั่นผัวเป็นระดับหัวหน้า มีรถประจำตำแหน่ง ค่าบ้านก็บ่ต้องเสีย ค่าน้ำมันก็บ่ต้องเสีย ค่ากินก็บ่ต้องเสีย บริษัทจ่ายหมด แล้วตอนนี้นะคะ บ่ได้เป็นลูกจ้างเขา มันก็เลยบ่มีเวลา เพราะว่าด้วยหน้าที่การงานอีหลีค่ะ บ่ได้เกี่ยวกับเงิน ถ้าใครอยู่ต่างประเทศนะคะ ก็น่าจะรู้นะคะ ว่าเวลายาม ทุกบ้านต้องมีรถอะ เว้าง่ายๆ เฉพาะรถนี่ อย่างถ้าผู้ใดใช้ BM ลองคิดเบิ่ง ยามรถสูพังนะคะ สูไปซ่อมหมดเท่าไหร่ ไหนจะค่าอะไหล่ ค่าซ่อม เนาะ แล้วก็ถ้าใครมีรถบรรทุก ยามมันเสีย ยามมันพัง ค่าซ่อม ค่าอะไหล่ หมดส่ำใด แค่นั้นเอง แล้วสมมุติถ้ารถการเกษตร ช่วงที่เขาเฮ็ดเกษตรเนี่ยนะคะพี่น้อง ยามมันพัง มันบ่แม่นแค่ว่าเฮาซ่อมอยู่แต่ในร้าน เขาโทรมา เฮาก็ต้องออกไป บางอย่างอะไหล่ก็บ่แม่นว่าสิให้ส่งทางไปรษณีย์ได้ มันต้องไปเบิ่งด้วยตา เพราะว่าอะไหล่แต่ละอะไหล่ราคาไม่ใช่ถูกๆ 4-5 พัน เป็นหมื่นก็มี นี่เราไม่ได้พูดหลัก พันหรือหมื่นบาทนะคะ พูดหลักหมื่นหลักพันยูโรนะคะ ดังนั้นอะไรอ่ะมันมีราคาที่จะต้องจ่าย บางทีเราถ้าคนไม่เชี่ยวชาญอ่ะจับนิดหน่อย แตกหัก มันก็เป็นพันค่ะ ดังนั้นทุกอย่างอ่ะ มันต้องให้คนที่เขาซ่อมเป็น คนที่เป็นโปร คนที่ชำนาญ มันบ่สามารถใส่ผู้ใดไปได้ค่ะ เพราะว่า มันสูงค่ะ ค่า อะไหล่ เนี่ย อย่างเอาง่ายๆ เนี่ยพรุ่งนี้ ต้องไปมาดริด เธอรู้ไหมว่าค่าอะไหล่เท่าไหร่ ชิ้นเดียวเป็นหมื่นยูค่ะ เขาต้องไปเอง พระเอกเขาต้องไปเอง ต้องไปเช็คนะคะ แล้ววันนี้ปุ้ยก็เข้าไปเช็คที่โรงงานแล้วด้วยว่า <laughs> ซ่อมรถคันสุดท้ายมันมีอยู่จริงไหม คันนั้นไปคันใหม่ก็มา ถ้าใครที่เคยติดตามอ่ะ จะเห็นเป็นบางช่วงบางตอนคือบางทีอ่ะ เนาะเราก็เคยเล่าให้ฟังว่าส่วนตัวเนาะ มีความฝัน ดูพจมานไงเมื่อก่อนเนี้ย <laughs> อยากมีบ้านหลังใหญ่ แล้วก็อยากมีสวนอะไรเงี้ย แล้วเปิดมาคือแบบว่ามีสวนอยู่หลังบ้านอะไรเงี้ย ความใฝ่ฝันนี้ตั้งแต่ได้เขาเจ้ามานี่คือคิดอยากเฮ็ดแบบนี้ตลอดเลยนะ จนถึงตอนเนี้ย10 กว่าปีแล้วนะคะยังไม่ได้สร้างหาเหวอะไรเลยค่ะ <laughs> ที่ดิน อุปกรณ์โน่นนี่นั่น ซื้อเตรียมพร้อมไว้หมดนะคะ แต่ไม่มีเวลา คือส่วนใหญ่อะ ถ้าใครใช้ชีวิตที่เมืองนอกอะ จะรู้อยู่แล้วว่าคนส่วนใหญ่ที่เนี่ยเขาชอบทำเอง จ้างช่างไหมก็จ้าง เนี่ย อย่างห้องนี้นะคะ จ้างช่างเดินสายไฟนี่ 2,500 แต่สรุปแล้วคือก่อนหน้านั้นพระเอกเขาก็เดินเองค่ะ แต่ทีเนี้ยเขาไม่มีเวลาเขาก็เลยจ้าง <laughs> ช่างต่อ แล้วนี่บางทีมันขาดเหลือ อะไรนู่นนิดนั่นหน่อยเนาะไอ้ที่ต้องแปะนั่นนะ คือเอาประกอบตั้งแต่ตอนนั้นมันว่าโอ้มันเป็นหยังเดี๋ยวฉันสิประกอบเองถ้าเดินแค่สายไฟให้ฉันก็พอ เดี๋ยวอันนั้นขาดนี่เดี๋ยวฉันไปหาซื้อมาเองนี่ปาไปผ่านไป ตั้งว่าแม่น10 ปีนั่นแหละ มันยังบ่ทันได้ติดอยู่ค่ะ ถามคนไทยดูก็ได้นะคะคนไทยนี่ ที่มาเยี่ยมยามหาปุ้ยนี่นะ ตอนแรกๆนี่ปุ้ยจะบอกเลยนะ ว่า บ้านปุ้ยบ่มีโซฟาให้นั่งแด้ เพราะว่า ยังบ่ทันได้ประกอบยังบ่ทันได้เมี้ยนหยังเลยทั้งๆที่ของน่ะซื้อไว้ล่วงหน้าอยู่แล้วค่ะ แต่คือเขาเจ้ามักเฮ็ดเอง นี่อย่างครัวนี่ อันนี้ล็อตใหม่ที่ซื้อเนี่ยรู้สึกว่าจะผ่านไป5 เดือนแล้วมั้งยังไม่ทันได้ประกอบ แม้กระทั่งพื้นเนี่ย พื้นห้องเนี้ยเมื่อก่อนไม่ใช่สีนี้นะคะ มันเป็นอีกสีหนึ่ง มันเป็นสีเหมือนสีไม้ ซื้อไว้ตั้งแต่ตอนแต่งงานครั้งแรกแล้วไม่ได้ประกอบซื้อมาเป็นพันกว่าคนแหละ แล้วพอแบบเขามาประกอบ <laughs> อีกทีนึงอ่ะ พอแผ่นมันขาดนะ พอเราไปหาซื้อมันไม่ได้แล้วมันต้องรื้อใหม่ทั้งหมดแล้วก็ต้องซื้อใหม่นี่ ปุ้ยก็เอามาเว้าเล่าเรื่องซื่อๆหรอกพี่น้อง <laughs> ให้มีเรื่องเว้านะคะ ไม่ได้ซีเรียสอะไรหรอกนะคะ คือเล่าให้ฟังคืออันเนี้ยคือแบบ ไม่อยากให้มองแบบพระเอกเขาไม่ดีไงเพราะว่าปุ้ยเคยบอกตลอดนะเวลาปุ้ยเล่าเรื่องนู่นนี่นั่น พระเอกน่ะดีนะคะแต่ว่าเขาก็มีปัญหาในส่วนของเขานะคะปุ้ยก็มีปัญหาในส่วนของปุ้ย ปุ้ยก็ทำมาหาจ่ายนะคะในสิ่งที่อันครอบครัวปุ้ยทางไทยก่อนะคะ แต่ว่า ทางพระเอกนี่ การดูแลปุ้ยนู่นนี่นั่นไม่เคยขาดตกบกพร่องไม่เคยให้อดให้อยากนะคะ ถ้าเขามีเวลา เขาคิดถึงเราทุกอย่าง คิดถึงเราอันดับแรก และเขารู้ใจเราว่าเราชอบกินอะไรไม่ชอบกินอะไร สังเกตง่ายๆ อย่างอาหารการกินเนี่ยปุ้ยเป็นคนแบบกิน ชอบกินอาหารทะเลนะคะ ส่วนใหญ่ปุ้ยชอบกินอันนี้ lobster กับ อะไรนะปลาหมึกยักษ์ แกจะซื้อมาให้กินประจำนั่นแหละค่ะ กินจนเบื่อนะ lobster เอาอีหลี ไม่ยำเพราะว่ายำเพิ่นซื้อมาเทื่อละ 7-8 โต9โต เขาไม่ค่อยได้กินหรอกอย่างมากเขากินตัวเดียว ถ้าถามว่าทำไมเลือกกิน เพราะว่า จริงๆแล้วเราอ่ะชอบกินอาหารบ้านเราไงจริงๆแล้วคือแบบ มักกินพวกตำบักหุ่งนู่นนี่นั่นแต่พอมาอยู่นี่คือแบบอาหารที่เฮากินได้ก็คือแบบอาหารทะเลพวกกุ้งปลาหมึกอะไรอย่างเงี้ย แล้วข้าวก็คือต้องเป็นข้าวหอมมะลิ จริงๆเราตอนอยู่เมืองไทยเราก็กินข้าวหอมมะลิอยู่แล้วพอมาอยู่เมืองนอกเราก็ชอบกินข้าวหอมมะลิซึ่งสามีก็ตามใจค่ะ ดังนั้นการทำอาหาร ก็ทำอาหารทั้งไทยและก็ฝรั่งค่ะ เราก็เลยไม่ได้มีความกระตือรือร้นที่แบบว่าจะต้องกลับเมืองไทย ถามว่าเรื่องเงิน <laughs> มีความจำเป็นไหมจำเป็นค่ะ เพราะว่าทุกอย่างต้องใช้เงิน ดังนั้นเมื่อมีงานก็ทำงานก่อน อันนี้คือคำที่สามีพูดมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วนะคะ ถ้าตอนไม่มีงานเราค่อยว่างเราค่อยตกแต่งบ้านทำนั่นทำนี่ไปเที่ยวเมืองไทยนู่นนี่นั่นนะคะ แล้วเราคิดอย่างนี้ อย่าลืมว่าตอนนี้ ทุกที่นะคะ เศรษฐกิจไม่ดี ดังนั้นมันมีโอกาสมีช่องทางมันก็ต้องเอาไปก่อน เราไม่รู้หรอกว่าวันข้างหน้า ธุรกิจมันจะไปได้ดีหรือเปล่า ตอนที่งานมันกำลังมี มันก็ต้องทำเก็บไว้ก่อนถูกไหม โอเคค่ะท่านผู้ชมวันนี้ปุ้ยก็ลาท่านผู้ชมไปแล้วค่ะนะคะ ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์นะคะ แสดงความคิดเห็นกันได้ค่ะ เพราะว่าแต่ละครอบครัวน่ะนะคะ มันคิดไม่เหมือนกันหรอกร้อยพ่อพันแม่ค่ะ อันนี้ปุ้ยก็เล่าสู่กันฟังเพราะว่าใครจะเชื่อไม่เชื่อก็แล้วแต่นะคะปุ้ยบ่ได้ซี่แต่ว่าอันนี้ปุ้ยเว้าในความคิดของปุ้ยนะคะ แล้วก็ปุ้ยเป็นคนใช้ชีวิตตรงนี้นะคะ ใครจะรู้ดีเท่าตัวเราถูกไหม ไม่ได้มาพูดแบบว่าพูดแล้วตัวเองดูดีปลอบใจตัวเอง <laughs> ไม่ใช่ค่ะ โอเคเนาะบ๊ายบาย <laughs> สวัสดีค่ะ